ข้าไม่สนใจเจ้า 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 ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อนตัวน้อย ข้าเข้าใจ เพื่อนตัวน้อยคงจะไม่พอใจในการทดสอบครั้งนี้ แต่การยกเลิกการแต่งงานนี้ ข้ากลัวว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่นิกายกำยานโบราณต้องการใช่ไหม ทำไมจะไม่ล่ะ ข้าเป็นคนเดียวที่ต้องการจะยกเลิกการแต่งงานครั้งนี้ มันไม่ได้เกิดจากนิกาย ดังนั้นเจ้าไม่ต้องกังวล เอาล่ะ นั่นคือทั้งหมดที่ข้าต้องพูด ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวลา น้อย ไอ้บ้านี่ เจ้าคิดอะไรอยู่นะ ฮิฮิฮิ เดินทางปลอดภัยนะ นายน้อย เพื่อนตัวน้อย หวังว่าจะได้พบเจ้าเร็วๆนี้ ข้ารู้แล้ว ข้าไปละ ว่าแต่เกี่ยวกับภาษาลับของรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ เจ้ายังคงต้องการมันอยู่หรือไม่ โอ้ ใช่ ข้าเกือบจะลืมไปแล้ว แน่นอน ข้ายังคงต้องการมันอยู่ แม้ว่าการแต่งงานจะยกเลิกไปแล้ว ถ้าเจ้าต้องการก็ให้เจ้าหญิงของเจ้าเข้าร่วมนิกายกำยานโบราณของข้า ทำไมล่ะ ท่านไม่สามารถทำตามอำเภอใจได้นะ ท่านต้องล้อเล่นแน่ๆ ไหนที่ท่านพูดถึงการฟื้นฟูนิกาย ฮั่วหลิน โม่เกา เจ้าคิดว่าถ้าข้าแต่งงานกับนิกายเก้าประตูนักบุญปีศาจ จะสามารถฟื้นฟูนิกายของเราได้งั้นหรือ ทำไมท่านถึงพูดเช่นนี้ เราไม่ได้สนิทกันงั้นเหรอ ในอีกไม่กี่วัน เจ้าหญิงแห่งประตูเก้านักบุญปีศาจจะเข้าร่วมนิกายของเรา เมื่อเทียบกับการแต่งงาน มันไม่ดีกว่างั้นหรือ อะไรนะ ใช่แล้ว เขาว่าแบบนี้มันก็ไม่เลวนะ นั่นมันน่าเหลือเชื่อจริงๆ พวกเจ้าจะไม่ถามข้าอีกเหรอ นี่น่าแปลกใจมาก ว่าแต่เราจะอธิบายให้ผู้อาวุโสฟังยังไง ไม่ต้องกังวล ข้าพนันได้เลยว่าพวกเขาจะเข้าใจ หลี่ ฉี เย่ เจ้า เจ้าต้องเป็นสายลับของนิกายเก้าประตูนักบุญปีศาจใช่ไหม ไหนว่าผู้อาวุโสจะเข้าใจล่ะ หลี่ฉีเย่ เจ้าต้องเป็นสายลับของนิกายเก้าประตูนักบุญปีศาจแน่ๆ โห ทำไมท่านถึงพูดเช่นนี้ หืม เจ้าดูมั่นใจนะ เอาล่ะ วันนี้ข้าจะเปิดเผยตัวเจ้าเอง ประการแรก ป้ายโบราณของนิกายกำยานโบราณ ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็จะสามารถรับมือได้ แต่เก้าประตูนักบุญปีศาจนั้นร่ำรวย และพวกเขาก็จะติดสินบนปีศาจเฒ่าได้อย่างง่ายดาย ประการที่สอง สำหรับขยะเช่นเจ้า ผู้ซึ่งมีเพียงร่างกายและชะตากรรมของมนุษย์เท่านั้น จะสามารถเอาชนะศิษย์อัจฉริยะของนิกายเก้าประตูนักบุญปีศาจทีละคนได้อย่างไร แต่เขาก็สามารถเอาชนะได้จริงๆนะผู้อาวุโส หุบปาก เขานั้นเป็นขยะที่ไร้ความสามารถ ประการที่สาม พวกเจ้าบอกว่าเขารู้วิธีควบคุมรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม หากต้องการทราบความลับดังกล่าว เขาจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเก้าประตูนักบุญปีศาจได้อย่างไร หากเรารวบรวมสามประเด็นนี้เข้าด้วยกัน จะไม่เป็นการยากที่จะสรุป หลี่ฉีเย่ ข้าพนันได้เลยว่าเจ้าได้รับการยอมรับจากราชาปีศาจให้กลายเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดของเขา เจ้าคือหนอนที่ถูกส่งมาจากเขาเพื่อทำลายนิกายกำยานโบราณของเรา ผู้อาวุโสโจ อะไรกัน ทำไมท่านถึงมีจินตนาการที่ก้าวไกลเช่นนี้ เราเป็นเพียงนิกายที่ใกล้จะล่มสลาย ทำไมพวกเขาถึงยอมเสียสละชีวิตสาวกสามคนถึงเพียงนี้ เจ้า โจฮง ควบคุมตัวเองไว้ อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้ แต่ผู้นำนิกาย เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ว่าทำไมเจ้าถึงปฏิเสธการแต่งงาน ไม่มีอะไรมาก ข้าแค่ไม่สนใจเท่านั้น เราไม่ควรคาดหวังว่าการแต่งงานนี้จะช่วยฟื้นฟูนิกายของเรา หลังจากที่ได้พบกับราชาปีศาจแล้ว ฉันสามารถยืนยันได้ และหากการแต่งงานผ่านไปได้ เราจะถูกใช้โดยเขาอย่างแน่นอน เขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม คงจะดีถ้าการแต่งงานไม่ประสบความสำเร็จ ข้ามีแผนของข้าเองสำหรับการฟื้นฟูนิกายกำยานโบราณ ใช่แล้ว ข้าจะทำงานหนักเพื่อมันเช่นกัน นี่มันง่ายสำหรับเจ้าที่จะพูด ไม่ว่าเจ้าจะผ่านการทดสอบของนิกายเก้าประตูนักบุญปีศาจหรือไม่ ข้าจะอนุญาตให้เจ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นรางวัล จากสมบัติของนิกายของข้า เทคนิคการต่อสู้ สมบัติ หรืออาวุธ นั่นเป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสควรจะทำอยู่แล้ว ฮั่วหลิน เจ้าพาหลี่ฉีเย่ไปที่นั่นก่อน ขอรับ ข้าจะไปแล้วนะ บ๊ายบาย ศิษย์พี่ นี่คือสถานที่ในตำนานของนิกายกำยานโบราณ ยอดเขาอีกาสวรรค์ สมบัติทั้งหมดของนิกายของเราถูกเก็บไว้ที่นี่ มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์หนึ่งหรือสองอย่างในนั้น ยอดเขาอีกาสวรรค์ ศิษย์พี่ เกิดอะไรขึ้น รูปปั้นอีกาศักดิ์สิทธิ์นี้ ท่านสามารถสื่อสารกับมันได้หรือไม่ ท่านอีกา ท่านอีกา ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านอีกา